ปฏิบัติการวัดประชารัฐสร้างสุขวันนี้ พิกัดวัดมะม่วงเอน ตำบลสินปุน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามื้อสามัคคี ทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลสินปุน โดยนายอำเภอเขาพนมเป็นประธานในกิจกรรม และพัฒนาการอำเภอก็พาพัฒนากรร่วมปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกพืชเศรษฐกิจไว้เป็นร่มเงาให้ร่มเย็นในระยะยาว และก็กิจกรรม ห้าสอ ทำความสะอาดลานวัดให้เป็นสถานที่ที่มีสิ่งแวดล้อมเกื้อกูลให้ปฏิบัติธรรมอย่างสะดวกกายใจ พัฒนากรอุ่น ขอให้ทุกคนมีโอกาสได้ทำงานที่เป็นประโยชน์ สนุก และมีความสุขความเจริญในทุกวันนะ แล้วพบกันใหม่